สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความตึงเครียดในตะวันออกกลางในขณะนี้นะครับต้องบอกว่าต้องจับตาดูเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะลุกลามขยายตัวบรรปลายนะครับ ไม่เฉพาะนะที่บริเวณชายแดนระหว่างอิสราเอลนะครับกับเลบานอนเท่านั้นครับอาจจะลุกลามบรรปลายเป็นสงครามภูมิภาคก็ได้นะครับโดยเฉพาะนะครับมีหลายชาติเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มต่อต้านนะที่หนุนหลังโดยอิหร่านเนี่ยอาจจะเข้ามาเติมหรือเปล่ารวมถึงพันธมิตรนะครับของเฮซบอลเลาะห์เองนะครับมาดูข่าวแปลจากประเทศจีนกันนะครับ เออร์โดกันของตุรกีนะครับเพิ่มแรงเรียกร้องสำหรับสหประชาชาติที่จะใช้กำลังต่ออิสราเอลท่ามกลางขัดแย้งเลบานอนและกาซาสมาชิกเนโต้นะครับตุรกีเพิ่มแรงต่อต้านอิสราเอลเออร์โดกันนะครับเร่งเร้าสหประชาชาติที่จะใช้กำลังต่ออิสราเอล เออร์โดกันนะครับเรียกร้องต่อบรรดาชาติอิสลามที่จะรวมกันเป็นหนึ่งต่อต้านอิสราเอลประธานาธิบดีตุรกีนะครับรีเซปเทยิปเออร์โดกันนะเพิ่มแรงต่อต้านอิสราเอลเหนือสงครามกาซา ชาติเนโต้นั้นนะครับได้กล่าวว่าสหประชาชาติควรจะเสนอแนะการใช้ของกองกำลังต่อต้านอิสราเอลประธานาธิบดีของตุรกีนะครับยังได้เรียกร้องต่อโลกอิสลามที่จะรวมกันเป็นหนึ่งต่อต้านลัทธิความป่าเถื่อนของอิสราเอลสิ่งนี้นะครับขณะที่อิสราเอลต่อเนื่องการโจมตีกาซาของพวกเขาต่อไปและได้เริ่มนะครับหนึ่งการปฏิบัติการทางภาคพื้นดินในเลบานอน รีเซปเทยิปเออร์โดกันนะครับประธานาธิบดีตุรกีนะครับได้กล่าวว่า ถ้าหากนะครับสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติล้มเหลวที่จะแสดงความตั้งใจที่จำเป็น อำนาจของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่จะเสนอแนะการใช้ของกำลังตามที่อยู่ในทางออกวิธีการแก้ไข การรวมกำลังเป็นหนึ่งนะเพื่อสันติภาพของพวกเขานะครับของในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยควรจะถูกเรียกใช้อย่างรวดเร็ว ในวันนี้นะครับการปกป้องปาเลสไตน์และเลบานอนหมายถึงการปกป้องมนุษยชาติการปกป้องสันติภาพและวัฒนธรรมของการมีอยู่ร่วมกันของบรรดาความเชื่อที่แตกต่าง ผมขอเชิญนะครับโลกอิสลามและบรรดาประเทศที่มีมโนธรรมทั้งหลายของโลก ที่จะรวมกันเป็นหนึ่งต่อต้านลัทธิความป่าเถื่อนสมัยใหม่นี้ มันควรเป็นที่ทราบกันว่าทุกๆวันที่ซึ่งเหล่าพันธมิตรนั้นของมนุษยชาติต่อต้านอิสราเอลไม่ได้ถูกสร้างขึ้นอันตรายนั้นก็จะเติบโตขึ้นนะตุรกีนะครับได้เป็นวิกฤตสำคัญนะครับของสงครามของอิสราเอลในกาซาและก็บรรดาการโจมตีต่างๆต่อบรรดากลุ่มนะที่หนุนหลังโดยอิหร่าน จำไว้ว่านะครับตุรกีนะครับได้พักการค้าขายทั้งหมดนะครับกับอิสราเอลเหนือสงครามกาซาของเนทันยาฮู อังการานะครับยังได้สมัครที่จะเข้าร่วมนะหนึ่ง คดีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อต้านอิสราเอลที่ศาลโลกอีกด้วย เออร์โดกันนะครับได้เชื่อมโยงเนทันยาฮูกับฮิตเลอร์และได้ตำหนิ นะครับ สหรัฐนะครับอย่างแรงนะสำหรับการหนุนหลังเทลอาวีฟในเดือนกรกฎาคมนะครับประธานาธิบดีตุรกีแม้แต่นะครับยังได้จัดส่งหนึ่งภัยคุกคามที่เปิดเผยนะครับที่ จะบุกรุกรานอิสราเอลนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นพันธมิตรที่สำคัญหนึ่งนะครับของ ชาวปาเลสไตน์แล้วก็กลุ่มเอชบอลเลาะในเลบานอนนะครับนั่นก็คือตุรกีนะตอนนี้เขาก็เห็นแล้วว่าว่าการประชุมนะของสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็ไม่สามารถยับยั้งนะสงคราม ในกาซาได้นะสงครามกับเลบานอนได้นะตอนนี้เขาเลยเรียกร้องว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยนะถ้าความล้มเหลวของ สภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเกิดขึ้นเนี่ยทำไมเราไม่ย้อนกลับไปใช้วิธีการแก้ไขปัญหาโดยการตั้งกองกำลังสันติภาพเข้ามานะเพื่อเข้าไปปรามนะอิสราเอลคล้ายๆย้อนไปในวิธีการแก้ไขปัญหาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเงี้ยเป็นต้นนะครับพอเขาบอกว่าไม่งั้นปล่อยไปอย่างนี้นานๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะยุติความป่าเถื่อนนะลัทธิความป่าเถื่อนแบบนี้ได้นะของอิสราเอลนะครับนี่คือมุมมองของตุรกีนะครับติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ